พรีวิวก่อนได้อ่านมังงะวันพีชในตอนที่ 1111 ถึงเวลากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางได้ตอบโต้การประกบคู่การต่อสู้กันครั้งยิ่งใหญ่กลุ่มจักรพรรดิหมวกฟางปะทะกับ 5 ผู้เฒ่าผู้เป็นปีศาจสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพรีวิวก่อนได้อ่านมังงะวันพีชในตอนที่ 1111 โดยแน่นอนว่านะครับเป็นการพูดคุยถึงตอนที่ผ่านมา 1110 นะครับว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างและน่าจะเป็นจุดเชื่อมโยงสู่ตอนหน้า 1111 นะครับและมีจุดไหนที่อาจารย์โอดานั้นได้ทำการหยอดเอาไว้นะครับแล้วก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเนื่องได้ว่าตอนที่ผ่านมา 1110 นั้นนะครับโอ้โหเป็นอีกหนึ่งตอนที่เดือดอีกแล้วครับท่านนะครับเป็นการเปิดเผยหลายสิ่งหลายอย่างเลยโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันและอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยก่อนอื่นเลยนะครับถามว่าจุดไหนนะครับที่เป็นจุดที่น่าสนใจมากที่สุดในตอนที่ผ่านมาคงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับการเปิดตัวเหล่า 5 ผู้เฒ่าซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้นะครับก็คือ 4 ใน 5 คนนี้เนี่ยก็มาในธีมนะครับของโยไกนั่นเองนะครับหรือว่าพูดผีปีศาจนะครับสรุปสั้นๆง่ายๆนะซึ่งหลายคนอาจจะรู้ไปแล้วนะครับอย่างผู้เฒ่าแซทเทิร์นนั้นก็จะเป็นกิลคินะครับหรือว่าปีศาจวัวนะครับเซนต์มาคัสมาร์ทนั้นนะครับเป็นอิซึมาเดะนะครับหรือว่าปีศาจนกนะครับแล้วก็เซนต์ท็อปแมนวอลเคอรี่นะครับเป็นโฮกิหรือว่าปีศาจหมูป่านะครับแล้วก็อีธานบารอนนาซิจูโร่เป็นบาโคซึหรือว่าปีศาจม้าโครงกระดูกนะครับแล้วก็คนสุดท้ายนะครับเชเปิดจูปิเตอร์เป็นแซนเวิร์มนะครับหรือว่าหนอนทรายนะครับแต่ว่าแซนเวิร์มนี้เนี่ยจะหลุดธีมนะครับความเป็นโยไกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นซึ่งเดี๋ยววันหลังนะครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับโยไกแล้วกันนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยโยไกนั้นนะครับเรียกได้ว่าเชื่อมโยงนะครับกับการ์ตูนหลายๆเรื่องเลยนะครับหลายเรื่องที่มันดังๆเนี่ยมีความเชื่อมโยงหมดเลยโดยมีเพียงแค่เซนต์จูปิเตอร์เท่านั้นนะครับที่หลุดธีมไปนะครับที่เป็นหนอนทรายนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมอาจารย์โอดานั้นถึงนำตัวละครตัวนี้มานะครับให้มันหลุดธีมนะครับแต่เชื่อว่าคงมีเหตุผลที่สำคัญมากๆเลยและสิ่งที่สำคัญเลยก็คือนะครับมันยังไม่ได้ปรากฏนะว่าทั้ง 5 คนนี้เนี่ยก็คือเป็นพลังผลปีศาจอะไรนะครับแต่ด้วยลักษณะท่าทางเนี่ยก็ต้องบอกแหละครับว่านะครับด้วยความที่ว่ามีอาภรณ์สีดำอยู่ที่ล้อมคอนั้นเนี่ยมันก็เป็นการบ่งบอกว่านะครับพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นพลังผลปีศาจก็เป็นพลังผลปีศาจที่ตื่นแล้วและผมเชื่อว่าในตอนหน้าเราจะได้เห็นนะครับความเทพความเก่งละกันนะครับของพวกนี้นะครับว่าสรุปแล้วพวกเขานั้นมีความเทพอะไรมากกว่าที่พวกเราได้เห็นบ้างนะครับแน่นอนจุดสำคัญเลยอันนี้เราขอข้ามไปท้ายตอนเลยนะไอตอนท้ายนะครับที่เราเห็นว่าเซนต์จูปิเตอร์นั้นเนี่ยถูกทางด้านดอลลี่และโบกี้ทั้ง2คนนั้นตัดหัวไปนะครับซึ่งอันนี้น่าสนใจเลยนะครับว่าสรุปแล้วการตัดครั้งนี้เนี่ยทำให้นะครับเซนต์จูปิเตอร์นั้นตายหรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้เฒ่าแซทเทิร์นถูกโจมตีหนักเลยนะครับแต่ไม่บาดเจ็บนะครับและไอเซนต์จูปิเตอร์เนี่ยเปิดตัวมาแป๊บเดียวแล้วจะตายเลยหรือนะครับโดยส่วนตัวผมนะผมยังเชื่อว่าไม่ตายนะครับมันต้องมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับเพราะถ้าเซนต์จูปิเตอร์ตายลงไปเลยในตอนนี้ผมว่ามันจะแอบง่อยๆหน่อยนะครับเปิดตัวมาปั๊บตายปั๊บเลยซึ่งถามว่าจุดนี้มี Easter egg อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับก็แน่นอนว่าท่าโจมตีนั่นแหละนะครับของดอลลี่แล้วก็โบกี้นั้นเนี่ยที่มีการสื่อถึงนะครับว่าเป็นลูกแห่งพระอาทิตย์นะครับหรือบุตรแห่งพระอาทิตย์เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นจุดที่เชื่อมโยงกับลูฟี่นี่แหละลูฟี่ร่างเทพนิกะ มันเป็นตัวแทนของพระอาทิตย์นะครับก็คือเป็นจุดที่มันเชื่อมโยงกันได้นะครับว่าในการโจมตีครั้งนี้เพื่อมาช่วยเหลือลูฟี่ด้วยเช่นกันนะครับเป็น Easter egg เล็กๆและการที่อาจารย์โอดานั้นได้ทำการสอดแทรกเอาไว้คือ feel ง่ายๆนะครับว่าดอลลี่กับโบกี้ทั้งสองคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นการใบ้ว่าเดี๋ยวในอนาคตนั้นกลุ่มโจรสลัดพวกนี้นะครับก็จะเป็นพันธมิตรกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับอาจจะไม่ถึงนะครับอยู่ภายใต้อานัตนะแต่เป็น feel แบบพันธมิตรกันนะครับคือกลุ่มหมวกฟางนั้นเป็นพันธมิตรกับกลุ่มคนยักษ์เพราะการที่ดอลลี่และโบกี้มาที่นี่นะครับก็เป้าหมายชัดเจนเลยนะครับต้องการมาช่วยเหลือลูฟี่นะครับแล้วก็รอไม่ไหวด้วยนะครับอยากจะเจอลูฟี่ใจจะขาดแล้วก็เลยมาช่วยเหลือที่นี่ซะเลยนะครับที่เกาะเอเคสนะครับหลังจากที่ข่าวนั้นได้หลุดไปนะครับให้ทุกคนทั้งโลกนั้นได้รับรู้ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ถือว่านะครับเป็นจุดสิ้นสุดสักทีนะครับการต่อสู้กันระหว่างโซโลกับล็อบลุจิซึ่งเอาจริงแล้วนะครับก็เป็นการต่อสู้ละกันนะครับที่แฟนคลับวันพีซหลายคนก็รู้แหละครับว่าเป็นการต่อสู้เพียงแค่คั่นเวลาเท่านั้นเพราะตามหลักจริงๆแล้วนะครับโซโลที่ปะทะกับล็อบลุจิเนี่ยโซโลมันไม่น่าสู้นานขนาดนี้ผมไม่ได้หมายความว่าล็อบลุจิไม่เก่งนะล็อบลุจิมันเก่งนะครับแต่ฝีมือของโซโลในปัจจุบันนี้มันควรจะก้าวไปนะครับหรือว่าเหนือไปกว่าล็อบลุจิได้แล้วซึ่งอย่างที่เราได้เห็นเลยนะครับว่าการที่อาจารย์โอดานั้นเขียนให้โซโลนั้นยังต้องปะทะกับล็อบลุจิอยู่มันก็คือการเขียนคั่นเวลาเท่านั้นนะครับเพราะว่าต้องการรอนะครับให้เหล่า5ผู้เฒ่ามาและค่อนข้างชัดเจนเลยด้วยซ้ำนะครับว่าพอ5ผู้เฒ่ามาปั๊บก็ได้เห็นนะครับโซโลนั้นจัดการล็อบลุจิไปนะครับด้วยการโจมตีเดียวนะครับแต่ก็มีการแอบติ่งขึ้นมานิดนึงนะครับ feel แบบว่าถูกทางด้านซันจินั้นพูดจาถักถางนะครับว่าโซโลนั้นเนี่ยก็คือเป็นภาระถ่วงแข้งถ่วงขา feel แบบนั้นจึงทำให้โซโลเรานั้นนะครับของขึ้นในทันทีนะครับพอของขึ้นปั๊บนะครับก็จัดการเจ้าล็อบลุจิลงไปได้นะครับเพียงแค่การโจมตีเดียวนะครับให้มันดู make sense มากยิ่งขึ้นนะครับว่าโซโลจัดการเนี่ยเป็นเพราะว่าความโกรธของเขานะครับและเมื่อเป็นการจบศึกการต่อสู้กันระหว่างโซโลกับล็อบลุจิมันก็จะทำให้โซโลนั้นสามารถไปช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางคนอื่นได้นะครับโซโลนั้นก็เตรียมไปจะปะทะนะครับกับเหล่าห้าผู้เฒ่านั่นแหละนะครับซึ่งก็เดาไม่ยากทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วคนที่จะไปปะทะด้วยนั้นนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับนาซิจูโร่นั่นเองนะครับก็คือ1ใน5ผู้เฒ่าผู้ที่ถือดาบนั่นแหละส่วนประเด็นที่ว่านะครับนาซิจูโร่นั้นเนี่ยก็คือเป็นการโจมตีแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นน้ำแข็งออกมาใช่ไหมมีความเกี่ยวข้องกับลุคหรือเปล่าผมว่าอันนี้ไม่น่าจะเป็นจุดที่เชื่อมโยงกันได้นะจริงๆแล้ววันพีซเนี่ยการโจมตีนะครับมันก็มีไม่กี่รูปแบบนะครับถ้าแบบเป็นแนวแบบเป็นธาตุอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นไหมไฟนะครับก็จะเป็นน้ำแข็งนั่นแหละนะครับจึงทำให้การโจมตีด้วยน้ำแข็งนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับมันก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งนะครับแล้วบอกเลยว่านาซิจูโร่นั้นเป็นอะไรที่แบบโคตรเท่เลยนะครับแก่แต่เท่มากเลยนะครับและการโจมตีโคตรจะเร็วด้วยซึ่งในตอนหน้าถ้ามีบทบาทของโซโลนะครับผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับว่าเราจะได้เห็นช็อตเท่ๆของโซโลแน่นอนในการรับมือนะครับก็คือนาซิจูโร่นะครับเพราะในตอนนี้นาซิจูโร่นั้นกำลังจัดการนะครับแปซิฟิต้ารอบเกาะเลยนะครับเราคงเห็นช็อตเท่ๆที่โซโลนั้นมาหยุดความบ้าคลั่งของนาซิจูโร่นะครับและจะได้เห็นการปะทะกันของสองคนนี้แน่นอนแค่พูดเนี่ยก็โคตรอยากจะเห็นแล้วนะครับส่วนที่ว่าไอการต่อสู้นั้นจะจบไปเลยหรือเปล่าพี่แบบว่า รู้ผลแพ้ชนะของ2คนเลยหรือไม่นะครับโดยส่วนตัวก็คิดว่าก็อาจจะยังไม่ถึงกับรู้ผลคือจะเป็นการต่อสู้ที่น่าจะยังค้างคากันนะครับเพื่อเป็นการปูบทนะครับสู่ศึกสุดท้ายจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับก็คงจะได้เห็นการโจมตีกันแบบกล้อมแกล้มละกันนะครับคนนึงก็เก่งคนนึงก็เทพซึ่งแน่นอนว่าในตอนหน้านะครับถ้ายังไม่ได้มีการตัดบทบาทไปตอนไหนนะครับคงได้เห็นการประกบคู่การต่อสู้แน่นอนซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีประมาณ5คนใช่ไหมฝั่งลูฟี่นั้นผู้เชื่อว่าก็คงจะมีลูฟี่โซโลซันจิแล้วก็ดอลลี่แล้วก็โบรกี้นะครับก็จะครบ5คนพอดีนะครับแต่นะครับผมอยากจะเสริมเข้าไปก็คือจินเบเพิ่มไปอีกคนนึงเชื่อว่าอาจจะมีจินเบเพิ่มไปคนนึงนะครับแล้วก็ดอลลี่กับโบกี้ทั้ง2คนนั้นอาจจะเป็นคนต่อสู้นะครับประกบในการต่อสู้ผู้เฒ่าคนนึงไปเลยนะครับอาจจะต่อสู้นะครับกับผู้เฒ่านะครับอย่างเซนจูปิเตอร์นี่แหละที่เป็นหนอนทรายก็เป็นไปได้ซึ่งแน่นอนว่านะครับตามหลักแล้วมันควรจะประกบแบบนั้นเพราะว่าถ้าหากตัดจินเบไปแล้วก็นะครับผมว่าอาจจะดูหมิ่นจินเบไปหน่อยนะเป็นถึงระดับ7เทพโจรสลัดนะครับไม่ธรรมดานะจินเบโคตรเก่งเลยคือบทบาทตอนเนี้ยจินเบก็น้อยนิดอยู่แล้วนะครับมันต้องมีบทเข้ามาแล้วล่ะในตอนนี้นะครับและจินเบอยู่กับโซโลถ้าโซโลนั้นนะครับสามารถชนะล็อบรุจิและไปเจอกับห้าผู้เฒ่าได้จินเบก็ต้องไปเจอด้วยเช่นกันผมว่าไม่น่าจะเป็นจุดแปลกอะไรนะครับนอกเสียแต่ว่าบทนั้นจะพยายามตัดให้จินเบออกไปให้จินเบนั้นนะครับไปขึ้นเรือซันนี่ซะนะครับและพยายามจะบังคับเรือซันนี่นะครับให้หนีออกไปคือเป็นคนแบบว่าขับเรือใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่าไปรออะไรเงี้ยถ้าเป็นจุดนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เข้าใจได้และในตอนหน้านะครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งตอนนะครับที่ทุกคนนั้นต้องจับตามองดูเลยนะครับเพราะเป็นอีกหนึ่งตอนที่น่าจะเป็นจุดสำคัญของเรื่องมากๆให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นตอนที่เราได้เห็นพลังของ5ผู้เฒ่าที่แท้จริงและอาจจะมีการเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความลับของ5ผู้เฒ่าให้พวกเราได้เห็นนะครับว่า5ผู้เฒ่านั้นมาที่นี่ได้ยังไงและพลังความน่ากลัวที่แท้จริงของ5ผู้เฒ่านั้นคืออะไรเพราะในตอนเนี้ยโอเคเราได้เห็นนะครับเซนจูปิเตอร์โชว์ฟอร์มในการจัดการนะครับแปซิฟิต้าไปแต่เราก็จะได้เห็นนะครับตัวทางด้านของไอ้หนอนทรายเนี่ยอย่างเซนจูปิเตอร์นั้นถูกโจมตีใช่ไหมก็คือค่อนข้างจะเพลี่ยงพล้ำเลยในการต่อสู้มันต้องมีฉากตีกลับอยู่แล้วในตอนหน้าอาจจะได้เห็นฉากตีกลับแล้วก็จะได้เห็นความเป็นวิกฤตละกันของการมาของเหล่าห้าผู้เฒ่าหรือถ้าด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับถ้าลูฟี่หรือกลุ่มหมวกฟางนั้นจะหลบหนีนะครับผมก็ยังคิดว่าถ้าจะหลบหนีจริงๆมันต้องมีคนมาช่วยนะคือเหล่าคนยักษ์มาในตอนนี้เนี่ยโอเคช่วยได้มากนะครับแต่นะครับมันก็ยังไม่เพียงพอมันต้องมีคนมาช่วยอีกไม่แน่เหมือนกันในตอนหน้าอาจจะได้เห็นนะครับว่ามีใครมาช่วยนะครับในกรณีที่แบบว่าเดี๋ยวตอนหน้าจะเป็นการจบฉากการต่อสู้แล้วก็เป็นการหนีเลยนะครับแต่นะครับถ้ายังไม่จบฉากเนี่ยยังเป็นการโชว์พลังของห้าผู้เฒ่าอยู่ก็อาจจะยังไม่ได้เห็นในตอนหน้านะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่าจะมีการใส่บทบาทตรงนี้มาหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีคนมาช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางนะครับมันเกิดการสูญเสียแน่นอนเพราะอย่าลืมว่าการหลบหนีนั้นเนี่ยมันต้องมีคนทิ้งท้ายนะคนทิ้งท้ายนั้นจะเป็นคนที่ลำบากมากๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับไอ้คนทิ้งท้ายเนี่ยก็จะเป็นพวกพระเอกนั่นแหละพวกลูฟี่หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะเกิดความลำบากแน่นอนในการหลบหนีนะครับมันต้องดูนะครับวิธีการหลบหนีจะเป็นยังไงไม่ใช่ว่าขึ้นเรือจะสามารถหนีได้เลยนะครับมันต้องมีการสกัดกั้นของเหล่าห้าผู้เฒ่าอีกนะครับจึงทำให้ในตอนหน้าจะเป็นการกำหนดทิศทางที่ค่อนข้างชัดเจนเลยแหละครับว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นจะหนียังไง และกลุ่มหมวกฟางนั้นจะตอบโต้เหล่าห้าผู้เฒ่ายังไงบ้างนะครับไม่ได้หมายความว่าหนีหางจุดตูดเลยนะแต่จะเป็นการต่อสู้ก่อนแน่นอนนะครับแต่ต่อสู้เสร็จปั๊บเมื่อมีจังหวะก็ต้องหลบหนีนะครับจริงในเรื่องค่อนข้างมุ่งเน้นเลยนะว่ามันจะต้องใช้วิธีในการหลบหนีนะครับแต่นะครับด้วยเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะต้องเขียนยังไงนะครับให้กลุ่มหมวกฟางนั้นหลบหนีนะครับและดูแย่ feeling แบบว่าหลบหนีมันจะต้อง feeling ดีๆหน่อยนะครับในฐานะกลุ่มพระเอกคืออย่างน้อยๆนะครับถ้าเกิดการสูญเสียจริงๆนะครับมันจะต้องไม่กระทบหนักละกันนะครับกลุ่มหมวกฟางนั้นบาดเจ็บหนักหรืออะไรก็แล้วแต่แต่จุดนี้ก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าเนื้อเรื่องจะเขียนยังไงต่อนะครับตอนหน้าจะเป็น point ที่สำคัญของเรื่องแน่นอนเพราะว่านะครับห้าผู้เฒ่าก็มาแล้วกลุ่มหมวกฟางนั้นก็เตรียมพร้อมในการต่อสู้แล้วและทุกคนคิดไงกันบ้างครับคิดว่าตอนที่ 1111 ของวันพีชนั้นนะครับจะมีจุดไหนที่มันพีคบ้างกลุ่มหมวกฟางนั้นจะต่อสู้กับห้าผู้เฒ่าได้ในระดับไหนนะครับคือตอนนี้มันยังมีปัญหาอยู่ที่ว่าจะจัดการห้าผู้เฒ่ายังไงเพราะว่านะครับในเรื่องมันก็เปิดเผยนะครับอย่างผู้เฒ่าเซตเทิลนั้นโจมตีไปเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บเลยนะครับและกลับมาต่อสู้ได้ตลอดนะครับแต่ถ้าห้าผู้เฒ่ายังเป็นแบบนี้ต่อการที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะสามารถหลบหนีได้มันยิ่งยากลำบากไปนะครับมันต้องมีบางอย่างนั่นแหละในการช่วยเหลืออาจจะเป็นหุ่นยนต์โบราณก็ได้นะครับในการมาสกัดกั้นและให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหลบหนีไปได้ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นผมว่าก็อาจจะ make sense ด้วยนะครับเพราะว่าไอตอนแบบว่าช่วงกลางๆก่อนเนี่ยมีการเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องหุ่นยนต์โบราณมาแล้วแล้วก็มีการแบบเหมือนจะตื่นขึ้นแล้วด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้าหุ่นยนต์โบราณนั้นมาสกัดกั้นห้าผู้เฒ่าได้เท่ากับว่ากลุ่มหมวกฟางและคนยักษ์นั้นก็จะสามารถหลบหนีได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาคิดว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นจะหลบหนียังไงนะครับส่วนคลิปประวัติข้อมูลนะครับเกี่ยวกับห้าผู้เฒ่ารับชมแน่นอนนะครับไม่ 1-2 วันนี้นะครับให้ทุกคนได้รับชมแน่ๆนะครับและเดี๋ยวนะครับอยากชมอะไรก็ได้เกี่ยวกับวันพีซก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับพยายามจะจัดให้หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปข้อมูลคลิปจัดอันดับนะครับหรือว่าคลิปพูดคุยสถานการณ์ล่าสุดของวันพีซนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ